เอาจริงเมื่อวานรู้สึกท้อครับเสียใจการที่เราทำความดีแต่ทำไมวะแต่ทำไมมันต้องมีคนทำให้เราแบบบั่นทอนความรู้สึกด้วยเมื่อวานผมคิดว่าเอออย่างนี้ต่อไปแม่งใครจะกล้าออกมาทำสิ่งดีๆวะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ว่าไปตอนนี้หน้างานที่เราต้องแบกไว้หลายร้อยสิเพราะเราต้องแบกอาสาด้วยวันนี้คนทุกคนเนี่ยพึ่งพาเราอยู่คนทุกคนครับต้องการความช่วยเหลือจากเราอยู่นะวันนี้เรารับชีวิตของหลายคนมาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาจนจบส่วนจะจบจะเลิกไม่เลิกค่อยว่ากันจะอยู่ต่อเบื่ออยากจะหยุดก็ว่ากันเมื่อวานผมก็ลองคิดนะแม่งชีวิตคนที่อยู่ตรงนี้อีกเยอะเราต้องเอาชีวิตเขาไปต่อให้ได้ไม่เป็นไรนะลุยลุยก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสังคมไปด้วยกันนะครับ
กดติดตามไว้ เราไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับท่านหรือไม่ ถ้าเกิดขึ้นที่ตรงนี้ช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของกันจอมพลังเนี่ยถึงกับทนไม่ไหวจริงๆนะคะ ออกมาตัดพ้อระบายความในใจค่ะ ฟังแล้วก็มีจุกอยู่เหมือนกันแล้วคุณผู้ชมค่ะเอ๊ะว่าตกลงคุณกันน่ะเขาจะล้มเลิกไหมจะช่วยต่อไหมนะคะ หลังจากที่ทำดีแล้วก็โดนว่านะคะเรียกได้ว่าทางด้านของคุณกันจอมพลังค่ะ ชื่อนี้หลายคนก็มักจะคุ้นเคยกันดีตามหน้าสื่อทุกครั้งที่มีข่าวเกิดขึ้นในสังคมนั่นแหละค่ะ จากการที่เหมือนเข้าไปช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนนะคะ แทบจะเป็นอีกหนึ่งความหวังสำหรับประชาชนก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของคุณกันเองเนี่ยออกมาตัดพ้อระบายความในใจค่ะว่าเอาจริงๆเนี่ย รู้สึกท้อนะ แล้วก็เสียใจกับการที่เราทำความดีแล้วทำไมต้องมีคนแบบมาทำให้เราบั่นทอนความรู้สึกก็เลยคิดว่าอย่างเงี้ยใครมันจะกล้าทำความดีวะ แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้หน้างานเนี่ยคนที่เราต้องแบกก็มีอีกหลายร้อยชีวิต แบกอาสาด้วยทุกคนต้องการความช่วยเหลือจากเรา วันนี้รับชีวิตของใครหลายคนมาแล้ว เราก็ต้องดูแลจนกว่าจะจบนะ จะเลิกหรือไม่เลิกเนี่ยค่อยว่ากัน ชีวิตคนอื่นเนี่ยอยู่ตรงนี้อีกเยอะ เราต้องเอาชีวิตเขาไปต่อให้ได้ ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสังคมไปด้วยกัน เราไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับท่านหรือไม่ แต่ถ้าเกิดขึ้นที่ตรงนี้จะช่วยให้สุด ช่วยจริง ช่วยอย่างเต็มที่ ท่ามกลางคนที่ได้ยินนะคะ ก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยจะล้มเลิกไหมหรือเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็มีคนเข้าไปส่งกำลังใจให้กับคุณกันเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันค่ะ คุณกันเองนะคะ ก็ยังคงลุยงานต่อนะคะ แม้ว่า ใจมันจะท้อแต่งานก็ยังต้องทำ คือคนมันเคยช่วยนะคะ เห็นคนลำบากเนี่ยก็ลุยงานต่อค่ะ อย่างเมื่อเคสล่าสุดนะคะ ก็มีการพาเหยื่อผู้เสียหาย ห้าถึงหก คน ไปร่วมฟังแถลงข่าวในคดีจอมโจรนินจานั่นแหละค่ะ ที่ผู้ต้องหาเนี่ยมักจะมีการก่อเหตุชิงทรัพย์เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไอทีเนี่ยทำให้เหมือนหลายๆคนรู้จัก แล้วก็เหมือนตัวผู้ชายคนนี้โด่งดังในพวกกลุ่มอุปกรณ์ไอทีมากๆเลยโดยจะใช้วิธีการแบบนัดซื้อสินค้าแล้วทำท่าทีว่าขอดูสินค้าต่างๆนานา แล้วพอเหยื่อเผลอเนี่ยก็จะวิ่งหนีนำสินค้าแบบปุ๊บปุ๊บ ชิงหนีไปเลย หรือบางครั้งเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปในทันทีนะคะ ก็จะมีการก่อเหตุลักษณะนี้เนี่ยประมาณสิบกว่าครั้งละในเวลาสองเดือน แต่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่าไม่สามารถจับกุมได้ผู้เสียหายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งคุณกันเองก็บอกว่าจริงๆก็สงสารแม่ของผู้ต้องหานะ ที่เหมือนแม่เขาก็ขายของอยู่ตลาดนัดนะเนาะ ไม่มีแม่คนไหนอยากจะให้ลูกเป็นโจรหรอก ลูกมีพฤติกรรมแบบเนี้ยไม่ได้ทำกับคนอื่นอย่างเดียวนะคะ แม่บอกว่าทำแบบเนี้ยตั้งแต่อายุสิบสองแล้ว แม่ก็อยากให้ลูกอยู่ใกล้ๆอ่ะ แม่แบบเป็นห่วงนะคะ กลัวจะไปเอ่อนอกลู่นอกทางแล้วไปทำลักษณะแบบนี้กับคนอื่น ปรากฏว่าให้ลูกมาอยู่ใกล้ที่สุด แต่ด้านถูกลูกชายตัวดีค่ะ ยกเขาในบ้านของตัวเองซะอย่างนั้น ไม่พอค่ะ ขโมยเงินในบัญชีออนไลน์ พวกพระเครื่องทองคำหายออกจากบ้านไป พฤติกรรมของชายคนนี้คือเหมือนเขาติดพนันออนไลน์นะคะ ก่อเหตุแบบนี้มาเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้ไปฟังเสียงกันค่ะ
โจรนินจาครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่เคยเจอแน่นอนมี เอฟ ซี ครับติดต่อมาขอให้ผมช่วยหลายสิบคนโจรคนนี้เนี่ยจะแฝงตัวอยู่ในกลุ่มตามโลกออนไลน์ใครที่ประกาศขายพวกโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กหรือกล้องมันจะติดต่อไปครับขอชนของหน่อยอยากจะดูของหน่อยสิพี่เช็คของหน่อยหลังจากที่ตกลงคุยกันนัดเจอกันครับเอาของให้ดูบางคนเนี่ยเอาโทรศัพท์ให้ดูมันบอกเอ้ยเดี๋ยวขอเช็คกล้องหน่อยนะว่ากล้องสั่นหรือเปล่าพอมันจับได้ปุ๊บขับรถมอเตอร์ไซค์หนีบางคนเอากล้องมาให้ดูพอมันจับกล้องได้ปุ๊บมันวิ่งเลยโอ้โหมันวัดความเร็วประลองความเร็วครับแต่ก็หนีรอดไปได้ทุกทีรอบนี้เนี่ยก่อเหตุเข้าไปถึงสิบห้าสถานีตำรวจแล้วผมรับปากช่วยผมก็เลยพาไปที่สภ.ลำลูกกาแล้วก็ประสานทางท่านสยามบุญสมทางท่านนพสินภูลสวัสดิ์คือทีมของตำรวจนครบาลเลยครับเพราะว่ามันก่อเหตุอยู่ที่กรุงเทพและปทุมธานีตอนนี้ครับใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปหาไอ้โจรนินจาคนนี้เลยแต่ตอนแรกเนี่ยไม่เจอเฮ้ยหายไปไหนวะสุดท้ายครับไปเจอมันใช้วิชาซ่อนตัวเองอยู่ใต้เตียงแต่ที่น่าสงสัยคือเตียงเนี่ยมันเป็นไม้ปิดอยู่ด้านบนใครมันเอาเตียงที่นอนมาทับมันนี่เดี๋ยวเราต้องไปหาคำ
เฮ้ย ตอนเปิดหน้าต่างเรายืนเฝ้ากันอยู่นะไม่มีใครได้ออกไปไหนเลยนะเราอยู่นี่อยู่
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในนี้
แจมือแจมือ
ดูดีๆ
อะไร ทำไมไม่เปิดประตู
น้อง
ลุกก่อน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 
พี่ตำรวจนะฟังนะพี่ตามคุณสืบนะพี่ตำรวจนะพี่เป็นผู้มาจับเรานะ เรารู้ใช่ไหมเราทำอะไรอยู่ รู้ใช่ไหมทำอะไรมาใช่ไหม ยอมไหมเราชื่ออะไรครับ อะไรนะ ไอ้เม้ง
หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราออกตามตัวในส่วนของโจรนินจาเนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยบอกว่ามีสิบสามที่นะครับก็มีทางผู้เสียหายคนอื่นๆเนี่ยโผล่มาเนี่ยเป็นสิบห้าที่นะครับก็จะเป็นในส่วนของทางกรุงเทพแล้วก็ปทุมธานีนะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะลักษณะคล้ายๆกันครับอันนี้มันก็จะก่อเหตุโดยที่ว่าติดต่อขอไปซื้อของตามช่องทางออนไลน์นะครับบางท่านขายโน้ตบุ๊กบางคนขายโทรศัพท์บางคนขายพวกอุปกรณ์ไอทีส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ไอทีนะครับเพราะว่าไอไอเนี่ยโจรนินจามันจะดังในอุปกรณ์ไอทีมาก ดังมากเลยนะครับผมวงเล็บคือดังมากในกลุ่มของคนไอทีจะรู้จักชื่อเสียงไอ้นี่ดีและทำแบบนี้มานาน นะมันจะใช้วิธีการชนของพอเจอของปุ๊บ มันจะขอทำฟอร์มเหมือนตรวจของ พอตรวจไปตรวจมาขอดูไมค์หน่อยนะ ไมค์เป็นไงวะสักพักหนึ่งเผลอๆครับมันวิ่งเลย วิ่งเลยครับแล้วนี่วิ่งเลยอีกอันหนึ่งครับขอดูกล้องโทรศัพท์ไอ้กล้องเป็นไงวะ สั่นหรือเปล่า วนไปวนมาสามสี่รอบอยู่บนมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันลองกล้องบนรถมอเตอร์ไซค์ พอรอบที่สี่เสร็จปุ๊บมันเร่งเครื่องผ่านหน้าเจ้าของไปเลยเจ้าของเนี่ยคว้าครับรถไว้ได้ มันแทนที่มันจะหยุดมันลากเข้าไปกับรถเลยครับลากเข้าไปกับรถแล้วก็หัวฟาดพื้นแล้วก็สลบไปเลย นะคือมันก็ทำพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้เรื่อยๆยังมีในส่วนของการ advance ขึ้นปลอมตัวเป็น ไรเดอร์ โดยมีกล่องส่งอาหารอยู่ด้านหลัง มันแสบมากวิธีการก็คือว่าเดี๋ยวมันเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไรเดอร์ ไปรับของที่คนขายนะ เออเดี๋ยวให้ไรเดอร์ไปดูของอะไรถ่ายรูปอะไรให้ผมมันก็มีการกดเรียกไรเดอร์จริงๆพอพิกัดเนี่ยไรเดอร์มันอยู่ใกล้ๆกับตัวของคนที่ขายแล้วเนี่ย มันก็ปลอมตัวเข้าไปเป็นไรเดอร์ คันที่จะเรียกคันนั้นน่ะคือมันให้ไรเดอร์ไปรออยู่หน้าปากซอยแล้วตัวมันเข้าไปอยู่ด้านในพอมันเข้าไปเองปุ๊บมันก็มีกล่องเขาก็คิดว่าเป็นไรเดอร์ใส่อะไรเงี้ยมาทำเหมือนเป็นรับออเดอร์ถ่ายรูปว่าเออมีการรับของไปแล้วนะ สุดท้ายครับเป็นตัวมันเองเอาของหายไปเลย นะหลายครั้งหลายคราก็จะมีวิธีในลักษณะแบบนี้นะครับสิบกว่าครั้งตามตัวกันมาแบบ แบบสองเดือนเนี่ยตามกันเนี่ยอย่างหนักนะครับผมก็เลยประสานทาง เมื่อวานได้พาไปที่สภ.ลำลูกกานะครับแล้วก็ทางทนายโรสก็พาไปที่สน.พหลโยธินแล้วก็ไปอีกหลายสน.เลยครับแล้วก็ประสานกับทาง ท่านสยามบุญสมนะครับท่านผบชน.แล้วก็ทางท่านนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์นะครับแล้วก็ทางท่านโชติวัฒน์เหลืองวิไลนะครับท่านผู้การสืบนครบาลนะผมก็โทรคุยกับท่านนะครับเมื่อวาน เพื่อที่จะให้ช่วยเร่งรัดในส่วนของการจับไอ้โจรตัวนี้เพราะว่าอะไร โจรนินจาเนี่ยมันไม่ได้เกรงกลัวใครเลยนะครับ นะไม่ได้เกรงกลัวใครเลยวันที่เราออกข่าวเนี่ยมันยังโพสต์ ขายของที่ขโมยอยู่เลยอะ่ะ มันไม่กลัวเลยนะครับแล้วในส่วนของทาง ผู้เสียหายเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆรายวันแบบนี้ถ้าเราหยุดมันไม่ได้ นะครับทางตำรวจเนี่ยทุกคนเลยครับนะทำงานกันอย่างหนัก เมื่อวานเนี่ยหมายจับออกตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะผมทราบแล้วว่าหมายจับออกนะครับแต่เราก็ทำงานกันทางข้างก็เงียบนะครับแล้วก็พยายามหาข้อมูลกัน จนทางทีมสืบนครบาลแล้วก็ทางลำลูกกาเขาก็ไปเฝ้ากันนะนะแล้วก็มีทางสืบนครบาลเนี่ยเขาล็อกเป้าได้ นะแล้วตามคลิปเลยครับผมเห็นคลิปแต่ดีเทลรายละเอียดของคลิปอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเนี่ยต้องถามทางตำรวจแล้วว่าตำรวจเนี่ยเขามีวิธีการยังไงไปแบบไหนเจออะไรยังไงแล้วหลังจากนั้นมันได้มีการพูดคุย อะไรยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยครับก็คือตำรวจเนี่ยเขาสามารถจับ โจรนินจาได้แล้วแล้วก็คืนความสงบสุขความปลอดภัยให้กับสังคมได้แล้วครับนะก็ต้องขอขอบคุณทางตำรวจนครบาลด้วยนะครับขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะท่านพลตำรวจโทสยามบุญสมนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งสิบห้าสน.ที่จะอายัดตัวต่อหลังจากนี้ นะครับเพราะผมเนี่ยหลังจากที่รู้ว่าจับได้ก็โทรหาทุกคนเลยครับ ตอนนี้มันโดนเขาเรียกว่ามรสุมละ ท่านผู้กำกับเนี่ยเดี๋ยวจะมารุมอายัดตัว มันหมดเลยนะครับก็จุกๆอวบๆอยู่นะครับแล้วก็วันนี้อีกคนนึงครับที่จะติดต่อได้พูดคุยกันก็คือในส่วนของทางคุณแม่คุณแม่ของทางฝั่งผู้ก่อเหตุ นะครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ